วัดบรมพุทธาราม ตั้งอยู่ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ถนนศรีสรรเพชญ์ ตำบลประตูชัย ก่อนที่เราจะไปถึง วัดบรมพุทธารามเนี่ยนะคะ ก็มีโบราณสถานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านหน้าของวัดคือสะพานบ้านดินสอ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณป่าดินสอ เดิมมีโครงสร้างเป็นทำด้วยไม้นะคะ แต่ว่าต่อมาภายหลังก็ได้เกิดการบูรณะปฏิสังขรณ์ทำให้เป็นสะพานปูนเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงขึ้น จะมีช่องเจาะตรงกลางเป็นรูปโค้งเหมือนกับสะพานช่องกุดที่เราเคยไปชมกันมาแล้วนะคะ แต่อันนี้คือสะพานบ้านดินสอ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของวัดบรมพุทธาราม วัดนี้นะคะสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระเพทราชา ประมาณปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบหก อยู่บริเวณป่าตอง ซึ่งเป็นนิวาสถานเดิมของ เอ่อ พระองค์ท่านสมเด็จพระเพทราชา พระอุโบสถจะอยู่บนฐานโค้งคล้ายเรือ ซึ่งก็จะเป็น ศิลปะของอยุธยาตอนปลาย ซุ้มประตูปั้นเป็นรูปพระจุฬามณี ภายในก็จะมีพระประธานนะคะ อยู่ภายในเป็น ปางมารวิชัย ด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ ก็จะมี ปรางเจดีย์ เนี่ยค่ะ เป็นปรางเจดีย์ ฐานล่างประดับด้วยลายสิงห์ วัดนี้จะต่างจากวัดอื่นตรงที่โปรดให้ทำกระเบื้องเคลือบสีเหลืองแกมเขียวขึ้นมุงหลังคาพระอุโบสถ วิหารศาลาการประเรียนอีกทั้งใช้ประดับเจดีย์และซุ้มประตู จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดกระเบื้องเคลือบ ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานถึงสองปีจึงเสร็จสมบูรณ์ ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระองค์โปรดให้ปฏิสังขรณ์วัด ครั้งใหญ่ และให้ทำบานประตูมุกงดงามสามคู่ ปัจจุบันบานประตูมุกนี้คู่หนึ่งอยู่ที่หอพระมณเฑียรธรรมในวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็อยู่ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม คู่สุดท้ายถูกตัดไปทำ เอ่อ ตู้หนังสือ ปัจจุบันตั้งแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นี่คือภายในพระอุโบสถของวัดพุทธบรมพุทธารามนะคะ ซึ่งมีพระพุทธรูปปางมารวิชัย ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บนอาสนะ มีหน้าต่างช่องแสง ใน ใน เอ่อ ผนังอุโบสถนะคะ เป็นช่องเล็กๆยาวๆเพื่อให้แสงเข้ามาวัดบรมพุทธารามถือว่าเป็นสถานที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกวัดหนึ่งค่ะ